ชิปกระเดวนี่สองพี่น้องขายของในคลอง ในคลองมีแต่ถั่วดีๆเพิ่งเด็ดสดๆมากินให้หมด ชิปกระเดวนี่สองพี่น้อง
โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ เราไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าคะ วันนี้ขอไม่เปิดหน้านะคะ เพราะว่าหน้ามันโทรมอยู่นะคะ ก็เลยไม่อยากจะเปิดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณร้าน penxtouch ด้วยนะคะ ที่ส่งปากกามาให้เรารีวิวนะคะ นี่เป็นไงล่ะสีชมพูซะด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ นางมาพร้อมกับถุงเก็บของนางค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ โอ้โห ตอนแกะออกมานะคะ แม่ค้ามีความแปะโน้ตให้อ่านด้วยนะคะ แม่ค้าอยากจะบอกว่า แม่ค้าเป็น FC อีตามกดได้ทุกคลิปเลยอ่ะเขินจังเลย ได้แรงบันดาลใจในการวาดรูปเพราะช่อง Lucy Kawaii Thank you นะ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะ ที่ส่งปากกามาให้เราเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงความสามารถนะคะ ของนางกันดีกว่านะคะ ว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ดูใกล้ๆก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ นางมี2ด้านนะคะ มี2หัวปากกานั่นเองนะคะ ในด้านแรกเนี่ย นางก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่านางเนี่ยทำมาจากอะไรนะคะ
Okay.
แต่ว่ามันจะมีความนิ่มเบาๆนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของนางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งนางเป็นฝานะคะ ขอเปิดก่อนแป๊บนึงนะ เปิดไม่ได้แป๊บนึงนะคะ อ่ะโอเค เปิดได้แล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นคล้ายๆตัวที่เราเคยรีวิวไปเมื่อชาติเศษๆนะคะ
ก็จะหลุดง่ายหน่อยเนี่ยง่ายหน่อยเนี่ย
ก็จะหลุดง่ายหน่อยนะ
แต่อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าพลาสติกนางจะหลุดนะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ตรงหัวนางอ่ะ มันจะเป็นยางนะคะ ยึดติดกับพลาสติกเลยก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่านางจะหลุดเหมือนรอบที่เราเคยรีวิวไปนะคะ
ก็จะหลุดง่ายหน่อยเนี่ยง่ายหน่อยเนี่ย
ก็จะหลุดง่ายหน่อยนะ
ส่วนใครที่ชอบทำฝาปากกาหายนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหายอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราสามารถไปหมุนใส่อีกฝั่งนึงได้จ้า เลิศไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันเลยดีกว่านะคะว่าเวลาเขียนเนี่ยนางจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะมาแล้วจ้า เดี๋ยวในตอนแรกนะคะ เราจะใช้หัวที่เป็นนิ่มๆนะคะ เขียนให้ดูก่อนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเขียนได้ลื่นไหลแล้วก็ไม่ฝืนไม่สะดุดนะคะ แต่ว่าต้องใช้แรงในการเขียนนิดนึงนะคะ เพราะว่านางจะมีแบบว่าต้องใช้แบบแรงกดนะคะ ไม่งั้นนางจะไม่ติดอ่ะดูเห็นแบบต้องกดแรงๆนะคะ เวลาใช้นางวาดก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะมีแบบติดนิดนึงนะคะ ที่อย่างที่บอกนะต้องใช้แรงกดนางนะคะ ไม่งั้นนางจะไม่ออกจริงๆนะคะ ส่วนตัวนะคะ คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ติดฟิล์มปกตินะคะ ไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะคะ เพราะว่าเวลาติดฟิล์มไม่ใช่กระจกเนี่ย ถ้าใช้อีกด้านที่เป็นหัวปากกาค่ะ มันจะค่อนข้างฝืนนะ มีความรู้สึกนะคะ มีความรู้สึกในๆก็ลองใช้ด้านนี้วาดดูนะ มันก็จะนิ่มนะคะ ปาดแล้วก็จะลื่นๆเนาะ สามารถวาดรูปได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะส่วนตัวชอบความนิ่มของนางนะคะ เวลาเขียนเนี่ยมันรู้สึกสบายมือนะคะ และอีกอย่างก็คือนะคะ ไม่ต้องกลัวว่านางจะทำให้หน้าจอเราเป็นรอยนะ เพราะว่านางมีความนิ่มไง โอเคก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะของนางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวคล้ายๆหัวปากกาเลย แล้วก็มีพลาสติกหุ้มด้านล่างอีกทีนะคะ สามารถเขียนได้ค่อนข้างลื่นไหลบอกเลยว่าอันนี้ไม่มีสะดุดเหมือนอันที่แล้วแน่นอนค่ะ
That's pretty good.
อันนั้นมันจะต้องใช้แรงกดแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องใช้แรงกดเลยนะคะ แล้วก็วาดได้ลื่นมาก สามารถปาดวาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ปากกาตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ย้ำนะคะว่าทุกรุ่น แล้วก็ยังสามารถหมุนได้ 360 องศาอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ IG penxtouch นะคะ หรือว่าใครที่ไม่เล่น IG นะคะ ก็สามารถไปสั่งได้ที่ Line ID @zwn4227h นะคะ มีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่ 169 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ ID แล้วก็ IG ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ